พบก็จะมีเหตุการณ์เกิดที่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าต้นอะไร
ต้นแอปเปิ้ล
ฝนตกตกใส่หัวปุ๊บ
แอปเปิ้ลลงมา
ไอ้ นิวตัน
มันน่าจะเป็นญาติเดียวกับเรา
มันเป็นญาติเดียวกับเรา
อ่ะ ต่อต่อยัง
เราชื่อ
หนึ่งสองสามเอา
เราชื่อแซค
อ้าวเดี๋ยวเรามาต่อกันในภาคที่สามนะในภาคที่สามก็คือหลังจากที่ นิวตันไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยเขาก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์ซึ่งนิวตันเนี่ยชอบใช่ไม่ใช่
อ่ะ
ชอบเรื่องการคิดการคำนวณชอบประดิษฐ์ด้วยนิวตันก็ไปอยู่กับลุงอะไรคะลุงคาสใช่ไหมคะไปดูไปอยู่
ชอบประดิษฐ์ ลุงพัดก็พาไป
เออลุงคาสก็พาไปประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ จำได้ไหมที่บอกว่าไปทำว่าวใช่ไหมคะอ่า
ไปทำ
แล้วก็
ไปเล่นคนอื่น
เอาไปเล่นว่าว ใช่ใช่
เป็นบ้าครับ
เสร็จแล้วต่อมาไม่นานนิวตันก็กลับไป กลับไปที่ฟาร์มแม่ใช่ไหมที่แม่อยู่ เอ่อเนื่องจากมีโรคระบาดนะคะมหาวิทยาลัยก็ปิดนิวตันก็ไปอยู่กับแม่แม่ก็เป็นไงคะ บอกให้ลูกกลับมาไม่ต้องมาเรียนไม่เรียนหนังสือแล้วมาทำงานอยู่ในฟาร์มดีกว่าปรากฏว่านิวตันก็ไปแผลงฤทธิ์ทำไมคะวิ่งแข่งกับอะไร
แต่นิวตันเรียน
โอ้โหวิ่งแข่งกับลมอย่างเมามันมากเลยเพราะอะไรคะจะวัดว่า แม่ถามว่าทำไมต้องวิ่งแข่งกับลม นิวตันบอกว่าไงคะอ๋อจะวัดค่าว่าความเร็วของลมเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็วิ่งข้ามรั้วมั่งอะไรมั่งปรากฏว่าของก็เสียหายแม่เลยปวดขมับโอ้ยกลับไปเรียนเถอะลูกเอ้ยอยู่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรแม่นิวตันก็กลับไปเรียนเหมือนเดิมคราวนี้กลับมาอีกครั้งตอนปิดภาคเรียนก็มานั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลครูวาดรูปให้เหมือน แอปเปิลนั่งอ่านหนังสือ เอ๊ะบนท้องฟ้ามันมีดาราศาสตร์กำลังเรียนเรื่องดาราศาสตร์อยู่นะคะบนท้องฟ้ามีนู่นมีนี่ไอ้นั่นเอ๊ะทำไมมันถึงมีกำลังตั้งปัญหาให้กับตัวเองตั้งสมมติฐานว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนั่งไปจนบ่ายคล้อยนะคะแอปเปิลอยู่ๆมันก็ตกปุ๊กลงมา เป็นไงคะนิวตันตกใจกระต่ายตื่นตูมเหมือนนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมเลยตกใจ หยิบแอปเปิลขึ้นมาถ้าเป็นนักเรียนก็ทำไมคะ งับเลยกินเลยกรอบ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมแต่นิวตันไม่ได้คิดอย่างนั้นนิวตันบอกว่าไงเฮ้ยค่ะมันหล่นมาได้ยังไง แอปเปิลแกหล่นลงมาได้ยังไงเนี่ยน่าจากต้นไม้ใหญ่ นึกไปนึกมาก็โยนลูกแอปเปิลโยนลูกแอปเปิลมันก็ตกลงมาใส่มือเฮ้ยมันต้องมีแรงอะไรมาทำให้แกเนี่ยมันหล่นใส่มือฉันตลอดมันต้องมีแรงอะไรที่ฉันโยนขึ้นไปแล้วมันก็หล่น
แรงโน้มถ่วง
แรงดูด
สู่พื้น
แรงดูด
เขาก็เลยเอาเชือกไปผูกกับแอปเปิลแล้วก็เหวี่ยงแอปเปิล อ่าเหวี่ยงเป็นคาวบอยเลยเหวี่ยงปรากฏว่าแอปเปิลไม่หลุดจากมือเขาก็ดึงแอปเปิลเข้าหาตัวแอปเปิลก็เข้ามาหาตัวเองก็เลยเฮ้ยมันมีแรงดึงมันมีแรงดึง เลยตั้งสมมุติฐานว่ามันน่าจะมีค่าของแรงดึงทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้วัตถุที่มีน้ำหนักตกลงสู่พื้นโลกดังนั้นก็เลยปิ๊งทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกที่ใต้ต้นแอปเปิลเห็นไหมนักวิทยาศาสตร์จุดประกายตอนกลางๆคนและอายุเยอะๆแล้วนะคะจากเดิมซึ่งเป็นเด็กที่มีปมด้อยในใจที่ปิดกั้นตัวเองก็กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งสมองดีเรียนเก่งเออนะคะเห็นไหมนักเรียนล่ะตอนนี้ใครเรียนไม่เก่งใครขี้เกียจเรียนหรือใครคิดว่าตัวเองแย่เปลี่ยนแบบนิวตันนิวตันจากเดิมเรียนไม่เก่งไม่ชอบเรียนกลายเป็นเด็กเรียนเก่งอายุประมาณเก้าขวบเปลี่ยนทัศนคติในการเรียนเราล่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ต่อไปในอนาคตหรือไม่แต่ก่อนที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาจะโดนว่าว่าเป็นบ้าเพราะว่าบ้าบ้าเพราะอะไรคิดนอกกรอบใช่ไม่ใช่คิดนอกกรอบแต่ก่อนนิวตันคิดไหมว่าจะมีนาฬิกาแดดไม่คิดแต่ก็สร้างนาฬิกาแดดได้ชักว่าวขึ้นไปเกิดอะไรขึ้นมีไฟระยิบระยิบบนท้องฟ้าเดี๋ยวนี้มีโคมลอยไหมมี
คนคิดว่าดาวห้า
วิ่งแข่งกับลมเพื่อหาค่าของลมความเร็วของลมความเร็วของระยะเวลาการเคลื่อนที่ของลมเดี๋ยวนี้มีเครื่องวัดความเร็วใช่ไม่ใช่
ใช่
เห็นไหมสิ่งที่เขาคิดมันเกิดขึ้นในอนาคตและในปัจจุบันนี้ก็มีสิ่งเหล่านั้นจริงๆรวมถึงแรงโน้มถ่วงของโลกก็มีจริงๆสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้มากมายดังนั้นนี่แหละประวัติของนักวิทยาศาสตร์ที่น่าเป็นตัวอย่างโอเคค่ะนะคะวันนี้จบในเรื่องของประวัติไอแซคนิวตันอ่ะตบมือหน่อยเตรียม